คลิปนี้ก็ตามใจเจ้าของรอกอีกแล้วนะครับน้าเอกตามใจทุกคนอยู่แล้วนะครับเจ้าของรอกอยากดูคลิปหน่อยว่าลื่นขนาดไหนสะอาดขนาดไหนนะครับแล้วก็ ตัวนี้ได้เปลี่ยนอะไรด้วยนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งงานล้างรอกนะครับ Shimano chronarch นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2017 นะครับ MGL นะครับ นี่ รอบ HG นะครับ150นะครับรหัส chronarch MGL 2017 ก็ทำคลิปให้ดูเผื่อใครมีรุ่นนี้ ใช้มาเป็นปี 2 ปียังไม่ได้ล้างยังไม่เคลียร์ระบบฟื้นฟูใหม่เนี่ยอยากได้ลื่นประมาณนี้ก็ ส่งมาให้น้าเอกทำได้นะครับตัวนี้มีเปลี่ยนอะไหล่1ชิ้นนะครับเป็น แป้นกดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็ใช้มานานแล้วแป้นกดมันก็ยางมันก็เสียนะครับ ยางก็เสียแล้วก็ลูกค้าเขาก็ซ่อมเฉพาะหน้ามานะครับติดกาวติดอะไรก็ว่ากันไปนะครับมันหลุดนะครับ มันก็ไม่ได้แตกหักอะไรแค่ยางมันเสียแต่เจ้าของรอกเนี่ย ผมถอดรอกมาผมก็รู้แล้วเจ้าของรอกเนี่ยเป็นคนดูแลรอกดีนะครับเห็นอะไรนี้หน่อยเสียเนี่ยคืออยากเปลี่ยนไปหมดเลย <laughs> ผมบอกนะจะเปลี่ยนทำไมมันก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่ผมเข้าใจเลยนะว่าคนรักรอกเนี่ย มันต้องดีที่สุดเสมอนะครับ ใช่ไหมใช่ไหมใครรักรอกที่เราใช้อะนะ คือรอกเราอะไรเสียนิดหน่อยมันคาใจนะครับมัน ตะกิดใจนะครับมันต้องดีที่สุดนะครับ ผมก็เข้าใจตรงนี้นะครับก็เลยจัดเปลี่ยนให้เลยนะครับตามใจนะครับนี่นะครับก็ยางก็ใหม่เลยนะครับของใหม่นะครับเปลี่ยนไปแล้ว ทีนี้ก็มาดูสภาพนะครับ อันนี้ผมก็รู้ว่าเจ้าของเขาเป็นคนรักรอกเขาถนอมนะผมก็ ทำงานอย่างปราณีตให้นะครับแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้กันต่างประเทศนะครับทั่วโลกนะครับ ยอมรับนะครับต่างประเทศยอมรับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์อะไรอย่างนี้นะครับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ก็เป็นจระบีของ iOS นะครับน้ำมันหยอดภายในก็จะเป็นของ River อะไรเนี่ยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับจระบีจุดต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นของ Shimano นะครับ ความลื่นนะครับมาดูความลื่นจระบีเฟือง iOS เนี่ย มันหมุนแล้วมันจะ นุ่มนะครับมุ่มเฟืองนุ่มมากนะครับ เฟืองนุ่มมากนะครับหมุนแล้วนุ่มรู้สึกนุ่มเลยครับมาดูความลื่นนะครับ นี่อันนี้เป็นลูกปืน แท้เดิมติดรอกมานะครับก็ล้างอัปเกรดฟื้นฟูใหม่ นะครับลื่น ลูกปืนภายในไม่ได้เปลี่ยนสักจุดนะครับยังดีหมดทุกลูก นะครับ ยังดีหมดทุกลูกเลย เปลี่ยนแป้นกด การทำงานก็สับเด้งแป้นกดนะครับ น่าจะถูกใจนะครับสำหรับเจ้าของรอกนะครับ น้าเอกก็ทำให้อย่างดีนะครับพิถีพิถันทุกจุดนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ คงไม่ต้องเปิดดูอะไรหรอกเนาะก็แค่นี้ก็พอแล้วเนาะเนี่ยเนาะ นะครับความลื่นเฟืองอะไรปกติระบบเบรกปกติหมดนะครับ ไม่ติดไม่ตายนะครับ โอ้ทำไมเบรกมันขายได้เยอะจังเลย อ่ะนี่นะครับปิดเบรกก็แน่นๆนะครับ โอเคนะครับ ใครมีรอกรุ่นนี้อยากมาฟื้นฟูอัปเกรดจระบีลูกปืนใหม่ก็ ทักข้อความเพจมาได้เลยนะครับ